อืม บันเทิงสิครับ หมายเดียวเลยมั้งเนี่ย หูย โอ้ หมายเดียวเลยครับ นี่ฮะกับกบยาง ทีดีนี่หรือ สาม ดี นี่ครับกับหมายธรรมชาติโอ้ย นี่เต็มกับคอเลยลงคอไป นี่ฮะ ตัวนี้เอกลักษณ์ก็คือเป็นมีขานะครับแล้วก็ใบหลิวตีน้ำ นี่ที่สำคัญถูก ราคาเก้าสิบเก้าบาท ลองหาซื้อดูนะครับเก้าสิบเก้าบาทย้ำ นี่คุ้มแน่นอนสุดยอดครับ งาน กบซุปตานะครับ ตัวนี้สีเหลือง นี่ฮะ อดใจไม่ไหวครับ ออกมากัดจนได้ครับ นี่ครับฝนก็จะตกครับ กับผลงานปลาช่อนหมายธรรมชาตินะครับ ตัวนี้เป็น อ่าเป็นเหยื่อตัว ใหม่นะครับ นี่ฮะตัวนี้รุ่น ที ดี นะครับ ใช้งานไม่ยากครับตีไปก็กอมันจะช้าครับ action ก็ ขาก็ตีน้ำครับไปเหลียวก็จะตีน้ำครับเรียกปลาได้ดีมากครับเนี่ยนี่ฮะ สุดยอดมากครับ นี่ครับในราคาที่จับต้องได้นะครับ ในราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ลองหาซื้อดูนะครับ นี่ครับฝากไว้ด้วยครับผลงาน ที ดี สุดยอดมากครับ อืมไม่โดน กัดไม่โดนนะครับ นี่ฮะ สาม ดี นะครับ กัดไม่โดนเมื่อกี้น่าจะติดหญ้านะ ลองดูไหม อืมรอบนี้โดนครับ นี่ฮะ บนสะพานนะครับ อันนี้ผมอยู่บนสะพานนะ อืม นี่ยกลอยขึ้นมาเลยครับ นี่ฮะอันนี้ผมตีอยู่บนสะพานเลยนะครับ นี่ฮะกัด ทีดีครับ สีแดงนะฮะ กับปลาช่อนนานะครับนี่ครับผมตีในนา อันนี้ ยืนอยู่บนสะพานเลยครับนี่ฮะ นี่ฮะกัดทีดีสีแดง นี่ครับราคาไม่แพงครับเพียงเก้าสิบเก้าบาทฝากด้วยครับ มากกว่าคำว่าคุ้มต้องทีดีเท่านั้นครับสุดยอด